สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยงานทำมือหรืองานทอมือของชุมชนคนถิ่นหาดเสี้ยวนะคะ เพราะฉะนั้นผ้าทุกผืนที่นี่รับประกันด้วยเลยว่างานทอมือนะคะ แล้วคุณลักษณะคือสีไม่ตกผ้าไม่หดใส่สวยนาน สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปียังสวยเหมือนเดิมค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นวันนี้นกเอาซิ่นเข็นมาให้ชมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เฉดสีนี้นะคะ ลักษณะของซิ่นเข็นนะคะ นกให้ดูผืนนี้ซึ่งจะเห็นเด่นชัดมากเป็นสีที่แบบค่อนข้างตัดกันนะคะ ซิ่นเข็นก็คือเอาด้าย เอาฝ้ายนะคะ ฝ้ายสองสี นี่ค่ะ มาปั่นเกลียวหรือที่นี่เรียกว่าเข็นนะคะ อ่า ปั่นเกลียวเข้าด้วยกันก่อนที่จะทอก็จะมี อ่า ลวดลายเส้นเห็นไหมคะ เป็นเหมือน อ่า ฟัน อ่า ก้างปลาหรือหางกระรอกเป็นซี่ๆไขว้ไปไขว้มา เห็นลวดลายไหมคะ อันนี้เราเรียกว่าลักษณะของซิ่นเข็นนะคะ สีแต่ละสีก็คือแล้วแต่ว่า อ่า ช่างทอสนใจหรืออยากได้สีอะไรนะคะ ก็เอาด้ายสองเส้นสองสีนะคะ มาปั่นเป็นเกลียวเห็น เห็นลายไหมคะ นกให้ดูลายใกล้ๆนะคะ ปั่นเกลียวแล้วก็เอามาทอก็จะเกิดลวดลายอย่างนี้ ส่วนผืนนี้นะคะ ก็จะเป็นงานเข็น งานเข็นสีเหลืองดำนะคะ แล้วก็จะมีริ้วสีออกจะเป็นเทาฟ้านะคะ เห็นไหมคะ ริ้ว ริ้วเล็กๆตรงนี้นะคะ ที่คั่นระหว่างเข็นแต่ละช่องละช่องอันนี้เรียกว่า อ่า เป็นสีเทาฟ้านะคะ อันนี้งานซิ่นเข็นต่อด้วยหัวแดงค่ะ หัวแดงแล้วก็เชิงงานยกนะคะ เชิงงานยกของเมืองรอง เข้ากันไหมคะ ผืนนี้เข้ากัน เห็น เห็นไหมคะว่า ตัวซิ่นเรียบๆมีลายเล็กๆละเอียดน่ารัก แล้วก็ต่อด้วยเชิงนะคะ เชิงลายสี่ขอเสมือนลายสี่ขอของนี่แต่เป็นเชิงทอมือนะคะ แต่เป็นงานทอยกลายของเมืองรองนะคะ จังหวัดแพร่ค่ะ เอามาผสมผสานกันนี่นะคะ งานก็จะออกมาลักษณะนี้ นี่ผืนแรกค่ะ นกให้ชมค่ะ สวยค่ะ เห็นไหมคะ อ่ะ ผืนที่สองนะคะ นกให้ชมผืนที่สอง ชุดนี้บอกแล้วว่าเป็นงานซิ่นเข็นทอมือ ผ้าไม่ย้วยค่ะ ใส่นานค่ะ ซักง่ายดูแลง่ายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นซักได้ปกติธรรมดาเลยค่ะ อ่ะ ผืนที่สองเห็นไหมคะ หัวโทนแดงค่ะ ตัวซิ่นนี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้งานซิ่นเข็นตัวละมุนละมุน เป็นลายซี่เล็กๆ สลับกันไปสลับกันมาแล้วก็ตรงนี้เส้นนี้ก็จะเป็นโทนออกสีน้ำตาลนะคะ ซึ่งอันนี้งานเข็นเป็นสีน้ำตาล น้ำตาลกับครีมนะคะ เห็นไหมคะ นี่ให้ดูใกล้ๆก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ลายเล็กๆน่ารักค่ะ มีริ้วๆ ถ้าถ่ายไกลๆอาจจะไม่เห็นลายก็จะเป็นลักษณะนี้ ต่อด้วยเชิง เชิงนี้สวยงาม เชิงสวยละเอียดแน่นตึ๊บค่ะ อันนี้จะเป็นงานอาลายเชิงมนสิบหกนะคะ เป็นงานทอ น้องบอกแล้วเป็นงานทอมือ แต่ว่าเป็นงานยกลายไม่ใช่จกมือของศรีสัชนาลัย เพราะถ้าจกมือนี่ใช้เวลาแต่ละผืน ใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจะได้มานี่ นานค่ะ และตอนนี้ยิ่งคนทอ คนทำงานจกมือก็เริ่มมีน้อยลงนะคะ ก็เลยช้าก็เลยเป็นการ เอาแบบนี้ผสมผสานค่ะ เรียกว่าซิ่นสองเมืองนะคะ นก ตั้งชื่อเองนะคะ อ่ะ อันนี้ผืนหนึ่งค่ะ ตัว ตัวเป็นลายเดียวกับเมื่อกี้นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลครีม เขียนด้วยน้ำตาลเข้มกับครีมนะคะ แล้วก็ริ้วออกโทนน้ำตาล เป็นลักษณะนี้ ต่างกันที่เชิงค่ะ นกเอาเชิงมาให้ดู อันนี้เชิงลักษณะคล้ายๆกับอ่าน้ำอ่างของศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะแบบว่า นิดนึง โดดเด่นนิดนึงค่ะ เดี๋ยว อ่ะ อันนี้จะสดใสนิดนึงนะคะ ตัวซิ่นเดียวกันกับผืนนี้ นกให้ดูค่ะ นี่เห็นไหมคะ พอใส่เชิงที่แตกต่างกันความงามก็แตกต่างกัน เห็นไหม นี่ค่ะ ตัวซิ่นเดียวกันเลยค่ะ สีเดียวกัน อันนี้เชิงจะสดใสนิดนึง อันนี้ก็จะออกสุภาพเรียบร้อย นี่ค่ะ สองผืน อ่ะ ส่วนอีกผืนนึง อ่ะ ไม้สองผืนให้ผืนนึง อันนี้ก็จะเป็น โทนสีเหลือง หัวแดงค่ะ บ้านเราจะนิยมหัวซิ่นสีแดงเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นะคะ อันนี้เป็นงานซิ่นเข็นโทนเหลือง เหลืองกับส้มเข็นกันค่ะ เห็นไหมคะ เหลืองส้มเห็นกัน เข็นกันสองสี ก็จะมีลายเล็กๆ แล้วก็ริ้ว ริ้วออกโทนสี อ่า ดำนะคะ โทนดำค่ะ เห็นไหมคะ นกให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ แล้วก็ต่อเชิงนี่ค่ะ เชิงอันนี้เชิงลายสี่ขอ สองเฉดสีนะคะ สีแดงกับสีน้ำตาลค่ะ ก็จะโดดเด่นเข้ากัน ตัวเหลืองข้างล่างก็เหลืองออกโทนเหลืองชมพูค่ะ เห็นไหมคะ สวยค่ะ โดดเด่นค่ะ ส่วนผืนสุดท้ายมาให้ชมกันมีวันนี้ โทนชมพูอ่อนๆนะคะ ทำไมไม่โทนชม ทำไมไม่ชมพูเลยสังเกตดูนะคะ อันนี้จะเห็นยากนิดนึงว่า นี่ค่ะ เป็นโทนนี้ มันเกิดจากงานซิ่นเข็นระหว่างสี สี อ่า สีเหลืองกับสีม่วงอ่อนค่ะ สีเหลืองกับสีม่วงอ่อนนะคะ นกบอกเลยนะคะ แต่มันออกมาเป็นโทนชมพู อ่า แบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ โทนนี้เลยค่ะ สวยค่ะละมุนค่ะผืนนี้นะคะ หัวแดง แล้วก็ตัวออกชมพูโทนนี้ค่ะ นี่เลยนี่เลยค่ะแล้วก็ต่อด้วยเชิงชมพู เชิงนี้พิเศษนะคะ เห็นไหมคะว่ามีสีแดงข้างล่าง ตัวนี้สีบน เชิงนี้จะแบบว่าทำยากกว่าปกติค่ะ เห็นไหมคะ เข้ากันค่ะ ตัวชมพูออกโทนชมพู แล้วก็เชิงชมพูเห็นไหมคะ นี่คือลักษณะของซิ่นบ้านเราที่เรียกว่าซิ่นเข็นนะคะ ไม่ใช่ว่าใครก็จะสามารถทอได้นะ นกบอกเลยว่างานซิ่นเข็นเป็นงานที่ทอยาก เพราะในการเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า ปั่น ปั่นด้ายสองเส้นให้เป็นเกลียวที่สวยงามอะไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าบางคนจะปั่นไม่ได้เกลียวนี้ เกลียวที่แตกต่างมันจะมีเกลียวเล็กเกลียวใหญ่ แล้วแต่ฝีมือช่างทอแต่ละคน บางคนปั่นแล้วไม่ได้ลายแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนะไม่ได้ลายหางกระรอกแบบนี้ด้วยนะคะ นี่ที่เป็นซี่ๆสับกันไปสับกันมาก็จะไม่ได้ลายแบบนี้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นงานนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับช่างฝีมือแต่ละช่างทอแต่ละคนนะคะ ว่าฝีมือขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวนกถ้าไงมีโอกาสนกจะเอามาให้ชมอีกนะคะ ซิ่นสวยๆของบ้านเรามีเยอะสีแตกต่างกัน แล้วแต่ว่าช่างจะใส่แบบไหนอะไรยังไง นกก็เก็บสะสมเอามาให้ทุกคนได้ชมงานฝีมือของศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบชมซิ่นสวยๆหรืออยากสัมผัสก็มาเที่ยวสุโขทัยได้นะคะ มาที่อำเภอศรีสัชนาลัยนะคะ ที่นี่เป็นแหล่งผลิตซิ่นของจังหวัดสุโขทัยค่ะ หรือฝากกดถูกใจกดกระดิ่ง เพราะว่าเวลานกลงก็จะเห็นว่าอ่าคุณนกลงซิ่นสวยๆให้ดูอีกแล้วนะคะ หรือใครสนใจก็สามมาได้ทางไลน์นะคะ นกใส่ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ค่ะ ถ้าไงคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย